สวัสดีค่ะ ชื่อลอตเต้นะคะ ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าปกติเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยใช้น้ำหอมเลย เพราะว่าเคยไปลอง test หลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อแล้วรู้สึกว่าเวลาฉีดลงผิวอะค่ะ มันจะรู้สึกแบบแสบผิวด้วย แล้วก็รวมถึงเวลาดมกลิ่นแล้วมันจะรู้สึกน้ำมูกไหล เพราะว่าเป็นคนที่สัมผัสเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยจะไวมาก เพราะฉะนั้นเลยยังไม่เจอน้ำหอมที่ใช่จริงๆเลยแบบไม่เคยได้มีโอกาสได้ลองเอาน้ำหอมมาฉีดให้ตัวเองสักที คือส่วนตัวเนื่องจากว่าเราก็เคยแบบได้ อยู่ใกล้หลายๆคนเนาะที่คือเขาแต่งตัวดีแต่งตัวสวยแล้วก็ใช้น้ำหอมกันค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็รู้สึกอยากจะแบบว่าอยากจะมีกลิ่นหอมมากต้องใช้น้ำหอมยี่ห้อไหนก็เลยแบบ ลองทั้งแบบถ้าไปเคาน์เตอร์แบรนด์ค่ะเขาจะมีตัวอย่างให้ลองก็จะลองก่อนแต่ปรากฏว่าเคาน์เตอร์แบรนด์หลายๆแบรนด์นี่ก็คือลองแล้วมีอาการแสบผิวเวลาฉีดใช่ไหมคะแล้วก็รวมถึง บางทีเนี่ย มันมีอาการเหมือนน้ำมูกไหล คือแบบรู้เลยว่าคือเคมีค่อนข้างเยอะกว่าที่จะเป็นตัวน้ำหอมจริงๆ เราเลยแบบไม่ได้มีโอกาสได้ใช้น้ำหอมแบบจริงๆจังๆสักทีหนึ่ง เพราะยังไม่เจอกลิ่นที่แบบเราสามารถดมได้นานๆ แล้วไม่ทำให้เรา แบบมีอาการน้ำมูกไหลภูมิแพ้อะไรแบบนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมานี่แทบใช้น้ำหอมอะไรไม่ได้เลย เพราะว่ามีอาการแพ้แสบผิวและน้ำมูกไหล ก็พอใช้ La Aime นะคะ เหมือนมีพลังบางอย่างทำให้เรารู้สึก ยิ่งรักตัวเองมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าสวยขึ้นทุกวันเลยค่ะ ตอนแรกที่รู้ว่าอาจารย์จะทำน้ำหอมค่ะ สิ่งแรกที่แวบขึ้นมาเลยก็คือ มันจะฉุนไหม จะใช้ได้ไหม จะมีอาการภูมิแพ้น้ำมูกไหลอีกหรือเปล่า เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมา มันทำให้เรารู้สึกว่า ยังไม่เจอน้ำหอมที่เราสามารถใช้ได้จริงๆ ต้องบอกว่าอาจารย์ทำมา10กลิ่นนี้เนี่ย หอมถูกใจไม่มีอาการฉุน ไม่เวียนหัว แล้วก็ไม่มีอาการภูมิแพ้น้ำมูกไหลอีกเลยค่ะ จริงๆชอบทั้ง10กลิ่นนะคะ แต่ถ้าชอบมากที่สุดก็คือจะมีเบอร์2ค่ะ กลิ่น Just the Way You Are แล้วก็เบอร์ที่5คือเบอร์ของกลิ่น Close to You นะคะ ของเบอร์2 Just the Way You Are เนี่ยที่ชอบเลยคือกลิ่นเบอร์รี่เขาจะหนักแน่นหอมละมุนติดทนนานนะคะ บอกเลยว่าวันไหนอยากเพิ่มความหวานโรแมนติกให้ตัวเองนะคะ แต่ก็สร้างความมั่นใจให้ตัวเองแนะนำว่าเบอร์2ตอบโจทย์เลยค่ะ แล้วก็กลิ่นเบอร์5นะคะ Close to You ถ้าวันไหนอยากได้นอกจากความมั่นใจแล้วนะคะทำให้เรารู้สึกอยากให้คนที่เราอยากใกล้ชิดนะคะเขาได้สัมผัสรู้จักตัวตนเรามากขึ้น แนะนำว่าเบอร์5เนี่ยแหละค่ะตอบโจทย์เลย บางทีบางวันก็เบอร์2เบอร์5ก็ฉีด Mix and Match ได้นะคะ กลิ่นไม่ตีกัน แล้วก็หอมยิ่งกว่าเดิมอีกด้วยค่ะ จากที่ตัวเองได้ลองใช้อยู่ทุกวันนะคะ ก็คือฉีดตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บางทีกลิ่นข้ามคืนไปจนถึงอีกวันหนึ่งก็ยังอยู่นะคะ บางทีฉีดบนหมอนที่ตุ๊กตาอะไรอย่างนี้นะคะ ของประดับห้องก็คือ กลิ่นอยู่นานจริงๆค่ะ คือข้ามวันกลิ่นยังอยู่เลยประมาณ 2-3 วัน แต่ถ้าฉีดไว้ที่ตัวค่ะ ตามข้อพับหูหรือว่าแขนต่างๆนี่ก็คือ อยู่ได้ประมาณ 9-10 ชั่วโมงเลยนะคะ คือต้องบอกว่าอยู่นานมาก และที่สำคัญเลยคือตลอดทั้งวันมีแต่ความมั่นใจไม่มีอาการเวียนหัวเลยค่ะ เวลาฉีดเราก็ฉีดที่คอนะคะ ข้อพับแขนนะคะ คือที่คอ2จุดที่อกบ้าง แล้วก็ข้อพับแขน2จุด จุดชีพจรนะคะ คือส่วนตัวคือพอแบบยิ่งฉีดยิ่งหอมอะค่ะ จริงๆฉีดแค่ครั้ง2ครั้งกลิ่นก็ติดทนนานแล้ว พอฉีดเยอะๆค่ะ มันยิ่งแบบว่าหอมติดทนนานข้ามวันไปอีกค่ะ แล้วก็เนื่องจากว่าส่วนตัวเป็นคนผมยาวมากนะคะ แล้วเวลาที่จะสระผมสักครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือเวลาเป่าแห้งค่ะ จะใช้เวลานานมาก บางวันที่ไม่ได้สระผมก็จะใช้น้ำหอม La Aime เนี่ยแหละค่ะ ฉีดที่หัว กลิ่นก็จะหอมติดทนนานมากกว่าใช้ยาสระผมที่มีกลิ่นน้ำหอมอะไรอีกด้วยค่ะ ต้องบอกว่าคือก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะที่ไม่เคยได้ใช้น้ำหอมเลยจนกระทั่งมาใช้ La Aime เนี่ยแฟนเริ่มทักว่าใช้กลิ่นอะไรทำไมหอมจังจนกระทั่งแบบแฟนก็คือซื้อไปใช้เองด้วยนะคะ แล้วบอกเลยว่าหอมติดทนนานกันทั้งคู่จากที่ความรักดีอยู่แล้วก็ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ บางทีนั่งทำงานอยู่พอได้กลิ่นหอมๆนะคะเขาก็แบบมากอดเราแล้วบอกกลิ่นหอมจังเลยอะไรแบบนี้ก็มีด้วยค่ะเอ๊ะมันทำให้เราได้สงสัยว่าการที่แฟนไม่เคยพูดเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราไม่มีกลิ่นตัวนะ ก็สำหรับหนูนะคะ หนูเข้าใจเลยว่าคนที่เคยแพ้น้ำหอมเนี่ยก็ต้องแบบมีประสบการณ์การกลัวน้ำหอมมาก่อนแน่นอน แต่บอกเลยว่า La Aime นะคะเป็นแบรนด์เดียวเท่านั้นที่คือทำให้เราเปิดใจและสามารถใช้น้ำหอมได้ตามที่เราฝันไว้จริงๆค่ะ หอมหรู รู้สึกมั่นใจรักตัวเองมากขึ้น ขนาดคนรอบข้างทักว่าสวยขึ้นด้วยนะ